สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ แล้วใน map map นี้นะครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World Tycoon นะครับ มันจะออกเป็นในแนวแบบน่าจะเป็นกึ่งแบบสร้างสวนสัตว์ในโลกไดโนเสาร์นั่นเองนะ คิดว่านะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ทุกคนเนาะ อ่าโอเค ก็เปิดตัวมานะครับ นี่เนาะประมาณนี้ อืมอ่าโอเค อันนี้คือ สวนสัตว์เราใช่ปะ เราซุ้มประตูนะครับทุกคนเนาะ มาตรงนี้อ่า ตอนนี้มันยังให้สร้างฟรีอยู่นะครับทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนซื้อที่นั่งเหรอ คล้ายๆเคาน์เตอร์หรือเปล่าอ่าซื้อตั๋วประมาณเนี้ยนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับทุกคนเนาะ แล้วก็มาตรงนี้ให้ทำอะไรเอ่ย อ่าสร้างกรงขังใช่ป่ะ แล้วก็ซื้อของตกแต่งตู้นะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับก็มีเนินสูงๆขึ้นมาเนาะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นซื้อพวกสัตว์เลี้ยงนะครับหรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อซื้ออาหาร อ๋อนี่คือซื้ออาหารนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นสัตว์ของจำพวกไดโนเสาร์ละนะครับทุกคน อืม ซื้อตัวนี้เลยเหรออ๋อนี่ฟรีโอเคเอาไปก่อนนะครับ อ่ามาส่งแล้วนะครับทุกคน ไดโนเสาร์ตัวแรกในฟาร์มของเราเนาะ อ่าเราเข้าไปได้ด้วยเปล่าเนี่ยเออเราเข้าไปได้นะ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงคือเข้าไม่ได้นะครับทุกคนมันเป็นสัตว์ดุร้ายนะครับทุกคน อ่ามีคนมาดูแล้วนะครับทุกคนเปิดตั๋วรับชมแล้ว ไม่รู้จะได้เท่าไหร่เนาะ อ่าต่อไปให้ทำอะไรเอ่ย ให้ทำอะไรต่อ อ่ะโอเคไม่เป็นไร มันดุร้ายนะครับทุกคน นี่คือให้อาหารใช่ป่ะ คลิกเพื่อให้อาหารโอเค เอาอ๋อไม่ได้เหรอคลิกได้สิ เออนี่คืออะไรคลิกเพื่อให้อาหาร อ๋อโอเค คือเงินมันจะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆเนาะนอกจากอ่า มันน่าจะได้จากนี่นะครับทุกคนเนาะก็คือตรงนี้แหละนะครับ อันนี้คือซื้ออะไรเนี่ยมานั่งเหรอซื้อเป็นเลยมานั่งนะครับ แล้วก็นี่แหละทางเดินเป็นหินอ่าเราจะจัดสวนหย่อมให้มันสวยงามหน่อยนะครับ แล้วก็นี่ซื้อมานั่งใช่ป่ะอ่าซื้อมานั่งขึ้นไป นี่ซื้ออะไรอ่ะสี่สิบสามเหรียญซื้อไปนะครับ ซื้อมานั่งไว้อีกอ่าโอเคแล้วก็ ซื้อหญ้านะครับต้นหญ้าขึ้นมา แล้วก็ซื้อพืชนะครับ อ่าพืชมีละอ่ะทีนี้ซื้อเห็ดนะครับ ซื้อเห็ดใส่เข้าไปซื้อหิน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ดูร้ายนะครับเนาะ แล้วก็ตรงนี้ล่ะอะไรอ๋อท่อนไม้เหรอ ซื้อหลุมโอเคนี่ไงเป็นหลุมละนะครับ โอเคคราวนี้เขาบอกว่ามีสัตว์โอเคซื้อเลยนะครับ แล้วก็นี่ซื้อ ซื้อเส้นทางเอา ซื้อไม่ได้เหรอซื้อได้ไหม อ๋ออ๋อไม่ได้โอเค เงินไม่พอเนาะเงินไม่พอ อ่าเดี๋ยวเราหาเงินเพิ่มนะครับทุกคน เอ๊ะเราจะเพิ่มได้ปะเนี่ย ทางเข้านะนะ อ๋อ การที่เราจะให้เขามาดู สวนสัตว์ไดโนเสาร์ของเรานั้นน่ะเราอาจจะต้องแต่งให้มันสวยๆงามเนาะ ทางเข้าอันนี้สิบเหรียญเอาไปนะครับ ซื้อต้นไม้ทางเข้าอ่ะซื้อมา โอเคประมาณนี้แล้วก็ มีอยู่สามร้อยเก้าสิบสี่เหรียญเนาะเราซื้อสัตว์เลี้ยงมาหนึ่งตัวได้ปะเนี่ย อ๋อได้อยู่นี่มันให้ฟรีอยู่เนาะโอเค เรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ มาส่งแล้วนะครับทุกคนไปดูหน้าตามันดีกว่า โอ้โห อืม แล้วถ้าเราจะซื้อเพิ่มก็ซื้อได้นะ ซื้อตัวที่สองตัวที่สามอะไรเงี้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่า ในแต่ละกรงมันซื้อได้เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนเนาะ แล้วก็นี่มีกล่องให้รับของฟรีด้วยอย่าลืมไปรับนะครับทุกคน ได้เงินมาฟรีๆเนาะ อ่าเดี๋ยวเราซื้อเส้นทางกันต่อ แล้วก็อันนี้ซื้อรูปปั้นซื้อรูปปั้นไดโนเสาร์ไป ซื้อมานั่งเพิ่มนะครับ โอเคไม่เป็นไรซื้อรูปปั้นไดโนเสาร์อีกตัวนึง เติมมานั่งเข้าไปอีก อ่ะ เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปอีกสองตัว นี่คืออะไรเนี่ยเอออาหาร เอาอาหารยังไงเดี๋ยวก่อน ให้อาหารยังไงเอ่ยทุกคน อ๋อหรือว่า เราให้เองไม่ได้เหรออ๋อนี่ไงนี่ไงโอเค นี่เห็นไหมล่ะอ๋อเราหยิบได้เราหยิบได้แต่ละชิ้นเนาะนี่ แล้วก็ โยนเข้าไป โยนเข้าไปนู่นให้มันกินอ่า เราให้ให้อาหารมันได้ด้วยนะครับแล้วก็ ระบบนี้มีการจ้างงานด้วยนะ อ่าจ้างคนช่วยงานนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือซื้อต้นไม้มุมโอเคซื้อมาอย่างนี้นะครับทุกคน แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะอ่านอ๋อมีข้อมูลนะครับตัวนี้เนี่ย ก็สามารถมาดูข้อมูลได้ว่ากรงเนี้ยเป็นไดโนเสาร์ประเภทไหน นะครับ แล้วก็ส่วนสูงเท่าไหร่อะไรมันจะมีบอกหมดเลยนะ อาหารเกี่ยวกับอะไร ประเภทเนื้อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้คือสวนสัตว์ไดโนเสาร์ของเรานะครับ ก็มีคนหลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมายเนาะ รับของไปด้วยนะ อย่าลืมรับของไปด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะซื้อ Robux แหละ ใช่ป่ะ อ่า นี่ไงเห็นป่ะ Robux จริงนะครับ แล้วก็มา เดี๋ยวเรามาสร้างในส่วนนี้กันนะครับทุกคน โอเค เพิ่มไฟล์ โอเค แล้วก็ ข้อมูลยังไม่มีเนาะ ยังไม่มี โอเค อ่า โอเค เพิ่มไป ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือน ทะเลทรายเนาะ เป็นสัตว์ในทะเลทรายแน่นอนนะครับ น่าจะนะกำลังอย่างนั้นเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราซื้อเห็ดอีกทีนึง แล้วก็ อ่ะ ซื้ออาหารใช่ป่ะ นี่คือซื้ออาหารนะ ซื้อไปละนะ อาหารอยู่นู่นนะครับ แล้วนี่ก็คือไดโนเสาร์ที่เราจะปล่อยนะครับ โอเค มีม้านั่งเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจุดนี้กันเนาะ อันนี้คืออะไร ซื้อขาตั้งบอลลูน นี่อ่ะ โอเค นี่คือ มีลูกโป่งขายด้วยเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวกรงนี้เราจะซื้อไดโนเสาร์มาเพิ่มนะครับทุกคน อ๋อฟรี โอเค เอ๊ะประเภทอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ไดโน ไดโนเสาร์เหรอ โอ้ย นี่ประเภทกินเนื้อดุร้ายนะครับทุกคน พันเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรอ ซื้ออีกตัวแล้วกันนะครับ โอเค ให้มันอยู่กันเป็นคู่ๆเนาะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร อ่า กรงหนึ่งก็อย่างน้อยให้มันมีสักสองตัวนะ โอเค ตอนนี้ไดโนเสาร์ของเราก็มีอยู่สามประเภทนะครับทุกคน แล้วก็มีคนหลั่งไหลเข้ามาดูอย่างมากล้นหลามเลยเนาะ แล้วก็นี่คือซื้อต้นไม้นะครับ ซื้อต้นไม้เพิ่มนะครับ เออผมว่าผมอาจจะต้องจ้างแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวขอเอาเงินเพิ่มหน่อยเนาะ อ่า อาจจะต้องจ้างพนักงานเพิ่มแล้วนะ อันนี้คือไกด์ โอ้ยนี่ไกด์นำเที่ยว เดี๋ยวก่อนซื้อไกด์นำเที่ยวมา ซื้อได้ปะ ซื้อได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย กำลังจ้างเดี๋ยวก่อนนะ ต้องได้สิ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมงงเนาะไม่เป็นไร เอาเดี๋ยวกัน อ่ะโอเค ผมงงอยู่ มันต้องซื้อได้สิ ตอนนี้คือคนจุของเรานะตรงนี้เลยเนาะ ก็เป็น คนที่เข้ามาชมเนาะ สามสิบคนเนาะแล้วก็ไดโนเสาร์เนี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้านี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะเพราะผมปล่อยไปแค่หกตัวนะครับ มันก็ได้เพิ่มเท่านี้เหรอ แต่ตอนนี้ผมกำลังจะจ้างนะครับ อ๋อไม่ใช้ซื้อ Robux แล้วเนี่ย ไกด์เที่ยวคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน อ่า โอเคไม่เป็นไรประเด็นนี้ปล่อยมันไปนะครับ คือไกด์ท่องเที่ยวเนาะเป็นไกด์นำเที่ยวนั่นแหละ ไม่สามารถซื้อได้ไม่ไม่รู้เนื่องจากอะไรเนาะแล้วก็ ส่วนพวกนี้ต้องซื้อ Robux อยู่แล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนาะเราไม่ซื้อ Robux นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามากรงต่อไปดีกว่านะครับทุกคน ซื้อหญ้าเพิ่มนะครับ แล้วก็นี่ก็ซื้อหญ้าเพิ่มอันนี้น่าจะเป็น สัตว์ประเภทครึ่งบกครึ่งน้ำแน่นอนเนาะเพราะว่ามีน้ำนะครับทุกคน โอเคประมาณนี้นะครับ ก้อนหินซื้อก้อนหินเพิ่ม ซื้อเห็ดลงนิดหน่อยอ่า แล้วก็นี่อะไรอ่ะ ซื้อต้นไม้ตายเออตรงนี้โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดูเนาะ โอเคนี่ไง ร้านขายของที่ระลึกเนี่ย โอเค เงินเราก็อีกนิดนึงก็จะได้ละไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซื้ออาหารก่อนอ่าซื้ออาหารมานะครับ นี่คือประเภทผักอ๋อ ในส่วนนี้เป็นไดโนเสาร์ประเภท กินพืชแน่นอนนะครับ อ่าเป็นสามเขานะครับเป็นสามเขา เป็นสามเขาเนาะ โอเคซื้อสักสองตัวนะครับนั่นไง นี่คือสามเขาเนาะ โอเค ซื้อม้านั่งเพิ่มนะครับ ซื้อต้นไม้มุงหน่อยนึง ตอนนี้ คนที่เยี่ยมชมได้ก็คือสี่สิบคนนะ แล้วก็ซื้อม้านั่งไป โอเค อันนี้ล่ะนี่คืออะไรอ๋อนี่คือ เขาเรียกอะไรนะเหมือนข้อมูลนะเออเป็นข้อมูลเนาะ ซื้อหินฟ้าอ่าตรงนี้เลยแล้วก็ซื้อมานั่งเพิ่มนะครับ น่าจะมีประมาณนี้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเรามาซื้อเส้นทางใหม่เส้นทางใหม่ไปข้างหน้านะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือภัตตาคารเหรอ โอเคเดี๋ยวเรามาสร้างภัตตาคารกันนะครับ สร้างร้านอาหารเนาะ เราก็จะได้มีเงินเข้ามานะทุกคนอ่าเงินไม่พอ เงินไม่พอไม่เป็นไรเราต้องเก็บตรงนี้ได้อยู่ใช่ป่ะ อ่าโอเคซื้อโดมนะครับ แล้วก็นี่ล่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยนี่ อ๋อ ไม่ใช่มันเหมือนเป็น ประเภทนกแน่นอนเนี่ยเป็นโดมเนาะ อ่าโอเคซื้อหญ้าไป โอเคมา เออจะสร้างตรงนี้เสร็จอันนี้คือไดโนเสาร์คอยาว โอเคโอเคประมาณนี้แล้วก็มา สร้างห้องน้ำเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะสร้างห้องน้ำเดี๋ยวเราทำ ส่วนนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคน อ่ะโอเคมา ซื้อรูปปั้นโอเคนี่ไงเป็น นกจริงด้วยนะครับอ่า แล้วก็อันนี้ต้นไม้ชุดต้นไม้ซื้อไป อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาข้างในนะครับทุกคน โอเคซื้อต้นไม้นะครับ มีสัตว์เขาบอกต้องมีสัตว์โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน ซื้อต้นไม้ไปเพิ่ม เดี๋ยวนะ ที่ซื้อสัตว์อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่โอเค ตรงไหนเนี่ยขอดูก่อน อืม โอเคเก็บเงิน เก็บเงินยังไม่ได้นะครับ ต้นไม้ซื้อมานั่ง โอเคซื้อให้หมดโอเค ก็ประมาณนี้อ่ะซื้อมานั่งเข้าไป นี่คืออะไรเดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่กรงโอเคมา มาซื้อกรงเพิ่มดีกว่า มาซื้อเห็ด ซื้อต้นไม้ตาย ซื้ออะไรต่ออะไรไม่รู้ ซื้อพืชซื้อต้นสนต้นสนไม่พอ ขอตังค์เพิ่มหน่อยโอเค ต้นสน ซื้อน้ำตก ซื้อรังไข่ แล้วก็โอเคมา แสดงตรงนี้มา อ่ะ อันนี้คืออะไรคะนี้ คอยาวเหรอ ใช่โอ้โหคอยาว คอยาวเนี่ย ซื้อกรงใหม่ เออ ตอนนี้ตังค่อนข้างที่จะเหลือน้อยเดี๋ยวซื้อไอศครีมตรงนี้ เครื่องทำไอศครีมแล้วก็ต้นไม้มุม เงินเราเหลือน้อยนะครับ มาเดี๋ยวเราซื้อต้นหญ้านะครับตรงนี้ แล้วก็ซื้อเห็ด ซื้อทราย ซื้อหิน แล้วก็ซื้อพืชโอ้โหนี่มันจะเป็นสัตว์อะไรเนี่ย ต้นปาล์มซื้อถ้ำเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ซื้อถ้ำตัวนี้จะเป็นตัวอะไรเนี่ย แล้วก็ ซื้อไฟฉายอะไรเนี่ยโอเค ซื้อมานั่งนะครับต้นไม้โอเค แล้วก็ไปไหนอีกอ่ะ ซื้อ กระดูกเดี๋ยวก่อน โอเค เงินไม่พอนะครับทุกคนเนื่องจากว่าเงินมันเหลือน้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเก็บเงินไปสักพักนึงนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอตอนที่เงินค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับทุกคนเนาะ ตอนนี้เงินเรามีประมาณ หกหมื่น แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปสร้างในส่วนที่เพิ่งเปิดขยายไปเมื่อกี้ใช่ปะ ที่ค้างไว้นะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้คือขอเก็บขี้ก่อนนะกันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปสร้างในส่วนนั้นกันต่อนะครับทุกคน ซื้อมานั่งนะครับ ซื้อมานั่งไปเลยแล้วก็ ตรงนี้อีกมานั่งนะครับแล้วก็นี่อะไร โอเคไม่เป็นไร เป็นเหมือนโดนโดมอะไรสักอย่างนั่นแหละช่างมันไม่รู้เรียกอะไรเนาะ อ่ะโอเค ตรงนี้เขาให้เรา ซื้ออันนี้แล้วนะครับทุกคนนี่ เป็นอาหารนะครับ จระเข้เปล่าคล้ายๆจระเข้อะ ใช่ไหม อ๋อ โอเค อืม เหมือนตัวเงินตัวทองไงไม่รู้ <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ปะ อืมเดี๋ยวขอเดินดูรอบๆก่อนนะครับเผื่อมีอะไรที่เพิ่มเติมเนาะ โอเคนี่คือซื้อกรงเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราซื้อเลย ซื้อหญ้าซื้อพืช ซื้อเห็ด ซื้อต้นไม้ ซื้อหิน ซื้อบ่อน้ำโอเคแล้วก็กระดูกซื้อมาทำไมเนี่ยกระดูก ซื้อภูเขาโอ้โหบ้าบอซื้อภูเขาด้วย อ่ะซื้ออันนี้ไป อ่ะ ก็น่าจะไม่มีอะไรละที่เหลือก็น่าจะซื้อ ป้ายว่าอ่าซื้อป้ายมา ตรงนี้เป็นสัตว์กินพืชนะครับเป็นสัตว์กินพืชแล้วก็มา อันนี้คือป้ายเนาะ โอเค ซื้อสัตว์มาเลยสเตโกซอรัสนะครับทุกคนเป็นสัตว์กินพืชนะครับ ซื้อสักสองตัวโอ้โหหมื่น บ้าบอนะครับก็ซื้อไปไม่เป็นไร เรายังมีเงินรับตรงนี้อยู่เนาะอีกสี่นาทีเนาะ ซื้อมานั่งนะครับ ซื้อหินปาล์มนะครับโอ้โห ซื้อน้ำเหรอตรงนี้ซื้อน้ำโอ้โหบ้าบอ แม้กระทั่งซื้อน้ำซะด้วยนะครับ โอเคนี่ซื้อม้านั่งนะครับเดี๋ยวซื้อม้านั่งเพิ่มนะครับ เงินเราล่อยหลอแล้วนะครับเหลืออยู่ สองพันสี่ร้อย นะครับโอเคซื้อ ต้นไม้นะครับ อ่ะ แล้วก็ อืม อะไรทำอะไรได้เพิ่มอ่ะอ๋อยังไม่ได้ใช่ป่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราซื้อมานั่งกันต่อนะครับอ่า ผมว่าก็จะจบละนะครับในซีรีส์นี้นะครับเพราะว่า รู้สึกว่าจะซื้อเพิ่มไม่ได้ละนะครับก็คือซื้อกรงเพิ่มไม่ได้แล้วนะ น่าจะซื้อได้ตรงนี้แหละนะครับ อ่า นี่คือ สี่พัน ได้อยู่นี่ไง เนี่ยน่าจะเป็นอาณาเขตแล้วนะครับทุกคนเนาะ ก็สำหรับ Jurassic World Tycoon ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย